สวัสดีทุกคนนะครับ ได้ยินกันไหมครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เป็น วันอาทิตย์นะครับ ก็กลับมา ฝึกเขียน ionic นะครับ วันนี้นะครับ โอเคนะ เมื่อกี้เปิด กล้องนะครับ สักครู่นะครับ กลับมาพบกันใน รอบ 1 สัปดาห์นะครับ ก็ วันนี้ก็ยัง จะมาพูดถึง ionic นะครับ ใน วันที่เรา สตรีมไปวันนั้นนะครับ เป็น เขาเรียกว่าเป็นการ ใช้ เขาเรียกว่าเหตุการณ์นะครับ อีเวนต์ต่างๆนะครับ ซึ่งเราทำตัวอย่างก็คือเพิ่มปุ่มเพิ่ม ตัวเลขนะครับ คือเคาน์เตอร์นะครับ นับไปเรื่อยๆ แล้วก็ลดลงนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือ สิ่งที่เราทำใน EP ที่แล้วนะครับ ก็เป็นปุ่มเพิ่ม แล้วก็ลบอะไรประมาณนี้เนาะ นับไปเรื่อยๆนะครับ ก็กดบวกเพิ่มไปเรื่อยๆ แล้วก็ลดลงนะครับ ครับ ก็ ในเนื้อหาของวันนี้ผมก็จะอยากจะมาลองเล่นตัวพวกเกี่ยวกับ tool อะไรต่างๆ component ต่างๆ UI นะครับ ก็อย่างเช่น action sheet อย่างเงี้ยนะครับ มากดแล้วมี pop up ขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกเนี่ยนะครับ เป็น Android ก็ประมาณนี้ select แล้วก็ มีปุ่มขึ้นมานะครับ ไม่รู้ว่ามันใช้งานยังไงนะครับ Angular กะว่าจะลองทำตัวอย่างดูนะครับ มันต้องเตรียมอะไรบ้าง View source เขามีตัวอย่าง source code ให้ด้วยนะครับว่าเขียนยังไงนะครับ นี่คือวิธีการใช้ ทีนี้ เราจะลอง ดูสักหน้าหนึ่งนะครับ ก็ เดี๋ยวนะผมลอง serve ขึ้นมาแล้วก็ Open คือตัวนี้ ทีนี้เนี่ยถ้าผมอยากจะขอเพิ่มตรงนี้เข้าไปนะครับ ก็เราต้อง import component Angular เข้าไปแล้วก็ Action Sheet Controller เข้าไปในหน้าของโค้ดหน้าของโค้ดนี้นะครับ ก็คือ App Component นี้นะครับ ตัว app component.ts นะครับ ซึ่งตัวอย่างเขาเนี่ยเขา โอเคนะครับ อันนี้คือ Action Sheet นะครับ ตัวอย่างของเขาก็คือเขา import component ของเราก็ import component เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็อยากจะ import action sheet เข้าไปนะครับ ผมก็ copy ตรงนี้เข้าไปนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ เรา copy เข้าไปวางแล้วนะครับ จากนั้น เขาว่าใน constructor นะครับ ให้ประกาศ public แล้วก็เรียกใช้ action sheet นะครับ ใน constructor ตรงนี้นะครับ ประกาศ public action sheet แล้วก็จากนั้นก็สร้างฟังก์ชันนะครับ present action sheet นะครับ โอเค ฟังก์ชันนะครับ public function constructor this dot dot เอาไว้ข้างล่างนี้นะครับ โอเค เขียนว่า error เนาะ แล้วก็ผมก็จะเพิ่มปุ่มเข้าไปสักปุ่มหนึ่งนะครับ อันนี้ ion ขีด button แล้วก็คลิกนะครับ Expand เท่ากับ block block shape กับไม่ shape นะครับ โอเค เท่านี้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นทดสอบ action sheet รู้แค่ว่าอยากมันใช้งานยังไงนะครับ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ มี alert ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะให้มัน alert อะไรบ้าง ถ้าเป็นรูปแบบของ mobile นะครับ รูปแบบของมือถือ เราก็จะไปที่อันนี้เราลอง F12 ดูนะครับ ก็ดูรูปแบบของมือถือแบบนี้ได้นะครับ อันนี้คือวิธีการเรียกใช้ Action Sheet เราอาจจะ Custom นะครับ Custom ก็คือปรับเองได้นะครับว่าไอคอนอะไรนะครับ Text ชื่อว่าอะไรนะครับ ตัวนี้โดยใช้ไอคอนต่างๆของ Ionic ได้นะครับ แล้วก็มี Console Log ด้วยว่าคลิกอะไรบ้างนะครับ F12 ดูก็ได้นะ Console Log อันนี้คลิกอะไร คลิกแชร์ คลิก Favorite นะครับ Cancel เดี๋ยวให้ดูแบบของ mobile นิดนึงนะครับ Ionic Serve -L นะครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่อง CodingByAmp กันด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ work from home นะครับ แล้วก็ช่วงนี้งานเยอะด้วยไม่ค่อยได้มีเวลาได้มาสตรีมนะครับ เผื่อเป็นประโยชน์นะครับ สิ่งที่ผมทำเนาะ โอเคนะครับ อันนี้คือมือถือนะครับ เป็น Android ประมาณนี้นะครับ เป็น Ionic เฮ้ยขอไปเป็น iOS นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเราดูใน Chrome นะครับ เดี๋ยวลองดูใน Chrome ก็จะได้ประมาณนี้ นะครับ Delete กดแชร์กด อะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อ ใครจะทำอะไรนะครับ ก็ใน handle ตัวนี้ก็ เราก็ใช้ฟังก์ชันที่เราจะทำให้มันทำอะไรนะครับ เช่นผม อยากจะให้มัน alert ว่าแชร์ delete success นะครับ delete success ลองดูนะครับ เพิ่ม alert เข้าไปนะครับ เมื่อผมเลือก delete นะครับ มันก็บอกว่า delete success นะครับ แต่ถ้าอยากให้สวยงามนะครับ เราจะใช้ alert ของ ionic อีกอันนึงนะครับ ก็คือตัวนี้ เนี่ย show alert ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็มี disagree อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้คือการใช้ alert controller นะครับ ตัวอย่างของการ alert มันมีหลายแบบนะครับ ก็อย่างเช่นมี cancel มี confirm ไหมอย่างเงี้ยนะครับ หรือเราจะให้มันเลือกเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ มี choice ให้เลือกอย่างเงี้ยนะครับ เอาผมจะลองดูสักอันหนึ่ง ซึ่งตัวนี้เรายังไม่มี Data ที่เราจะเอามาเล่นจริงเนาะ เราจะทำแค่ UI ให้มัน คล่องนะครับ เราอยากได้แบบไหนเนี่ย เราลองมาเรียกใช้ดูว่าอันไหนมันจะ เข้ากับสิ่งที่เราต้องการนะครับ ผมเพิ่ม alert controller เข้าไปนะครับ จากนั้นเขาก็บอกให้เราไป ใน constructor ให้ประกาศ public alert นะครับ ก็เข้าไปที่ constructor เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ comma แล้วก็ประกาศ public alert controller นะครับ จากนั้นผมก็เอา ผมขอเป็นฟังก์ชันนี้แล้วกันนะครับ ฟังก์ชัน async ตัวนี้ async ต้องเขียนโดย async wait เนาะ ฟังก์ชัน โอเคนะครับ ตรงนี้ confirm นะครับ message text song อะไรอย่างเงี้ยนะครับ confirm บาบาบา ยืนยันการลบ ข้อมูล นะครับ header confirm นะครับ text อันนี้ยอมรับ นะครับ เปลี่ยนเป็นยอมรับนะครับ แล้วก็อันนี้ผมก็จะเปลี่ยนเป็นยกเลิกนะครับ ก็คือภาษาไทยเนาะ โอเคนะครับ ทีนี้ ผมก็จะเรียกใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ ในสิ่งที่เรา alert เมื่อสักครู่นะครับ ผมก็จะ remark ไป แล้วก็ this dot นะครับ ใช้ this dot นะครับ ในการเรียกใช้ฟังก์ชันเนาะ นี้เราไปดูที่รูปแบบของมือถือของเรานะครับ โอเค กด action sheet นะครับ กด delete เรายืนยันการลบข้อมูลนะครับ ยกเลิกนะครับ หรือ ยอมรับแบบนี้นะครับ ซึ่ง การ confirm แบบนี้นะครับ ก็ เขาเรียกว่า มีคลาส มี อันนี้เป็น Android เนาะถ้าเป็น iPhone ล่ะนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับว่ามียกเลิก มียอมรับอย่างนี้นะครับ ผมทำแค่ปุ่มของการ delete นะครับ ยอมรับนะ ก็อันนี้เราก็สามารถที่จะไปปรับเป็น การ์ดเป็น grid เป็นอะไรได้นะครับ แล้วเราก็ใส่ฟังก์ชัน การ action sheet เข้าไปนะครับ ว่าให้มัน delete ไหมนะครับ ยอมรับอะไรอย่างนี้เนาะ โอเคนะครับ ก็อันนี้มี 2 ส่วนก็คือ 1 action sheet นะครับ 2 alert นะครับ ที่เราได้ลองทำกันนะครับ ต่อไปอะไรดีล่ะ ต่อไปมี alert แล้วนะครับ อันนี้ badge icon ion badge อ๋อ เป็นเหมือน โอเคนะครับ อันนี้วิธีการใช้เนาะ เราลอง copy มา แล้วก็เอามาใส่ในหน้าของ component ดูนะครับ จะเป็นยังไง ประมาณนี้นะครับ อันนี้วิธีการเรียกใช้พวก Ion Badge แล้วก็ Color ต่างๆ เนาะ ต่อมาก็เป็น Button นะครับ Button หลายรูปแบบเลยนะครับ ขนาดมี small มี default มี large นะครับ fill ก็เป็น clear เป็น outline เป็น solid นะครับ เป็นตัวหนา expand ก็ block หรือ full นะครับ นี่ก็ animate ต่างๆ การใช้ type อะไรต่างๆนะครับ attribute ตรงนี้ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมเนาะ อันนี้คือการ์ด นะครับ ion card อันนี้คือ Ion Card นะครับ การเรียกใช้ การ์ดนะครับ อันนี้คือตัวอย่างของเขา Card Content Card Header นะครับ ใช้ยังไงเนาะ อันนี้คือ checkbox ต่างๆนะครับ ตัวอย่างเช่นพวกเกี่ยวกับพวก UI นะครับ Mobile Application นะครับ Mobile App ตรงนี้เราไปหาไอเดียได้จาก Pinterest นะครับ Pinterest เนี่ยมันจะมี UI ต่างๆ ให้เราได้ลองไปศึกษาดูนะครับ ว่าไอ้รูปแบบแบบไหนมันสวยงามนะครับ อันนี้คือแนะนำเนาะอาจจะมีเว็บที่ดีกว่านี้นะครับ แต่อันนี้เอามาเสพไอเดียนะครับ หาไอเดียว่าเราจะทำ mobile application ในรูปแบบแบบไหนนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ ใน หัวข้อถัดไปที่เราจะมาลองทำก็คือ 1 เราจะทำระบบหลังบ้าน แล้วก็ ทำ API Service นะครับ ให้ Ionic เนี่ยไป call data จาก Service นั้นนะครับ ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวเราจะมา ทำใน ซีมหน้านะครับ วันนี้ก็เป็น เอาไอเดียนะครับว่า ถ้าเราอยากจะทำ alert ขึ้นมาเนี่ย เราจะทำได้ยังไงบ้างนะครับ ใช้อะไรทำนะครับ ใส่ปุ่มยังไงนะครับ จัดรูปแบบ layout ยังไงนะครับ แล้วก็ action sheet นะครับ เหมือนของ YouTube หรือว่าเป็นของ Facebook นะครับ ก็คลิกแล้ว ขอพูดถึง YouTube ดีกว่านะครับ เพราะ Facebook เขาใช้ ตัวอีกตัวหนึ่งในการเขียนเนาะ ซึ่งไม่ใช่ ตัว Angular นะครับ จะเป็น เขาเรียกว่า นะ ลืม เป็น React นะครับ เป็น React โอเคนะครับ ก็ ในวิดีโอหน้าเนี่ยจะลองทำระบบหลังบ้านเพื่อให้ call service ได้นะครับ แล้วก็ให้ตัวแอปของเราเนี่ยไปเกาะ service แล้วก็จากนั้นก็ทำการมีหน้าล็อกอินหรือหน้าลงทะเบียนอย่างนี้นะครับ เป็น to do test เฉยๆนะครับ ว่าเราจะสามารถที่จะเริ่มทำได้ไหมนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่อง CodingByAmp ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่กันในไลฟ์หน้านะครับ สวัสดีครับ